Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
พอจบสักเคธรรมคตตามบทบาท ทั้งคำอรรถคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุบลแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปมาภพนามมาภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกรี ผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณ จงมาดลมาดาลมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา พลางเสด็จลงแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จคอยยับยั้งเสด็จลงตรงนั่งปาทับที่เพื่อให้เลิกให้ชัยในพิธี เนื่องในงานวันนี้จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง
พุทโธเมสรณังวรังเอ เตนะสัจวะเจนะ โสติเมโหตุสัพพดา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอ เตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพดา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอ เตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพดา
โยจักขุมาโมหะมาราปะกะโท
สามังวะบุตโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะภาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเกมังชนะตังวิเนยังบุตทังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจาวินายกันจา ตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัมบันตรายาจวินาสเมนโต ธัมโมจะโจโยวิยาตัสสะสัทโท ดาเสสิโลกัสสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมตรสาตารีสาตาวะวสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปดาลังอุปสันตดาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมบันตรายาจวินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุกตานุโกโย โลกัสสะปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวากขาตังธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิบุทธานุบุทธังสมาสีรทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันธรายาจาวินาสเมนตุ
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลดิติโน นะโมมาตยารัทัสสะรัตนัตยสสะสาธุกังนะโมมากติตัสสะตัสสะวัดุตยสปินะโมการัปปภาเวนะวิคัจจันตุอุปัตตวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพดานะโมการาสเตเชนะ วิธิมิโหมิเตจวา
อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโต ปะธมังยังอเดเสสิธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมาเดวาปวัตเตนโตโรเกอปติวัตติยัง ยักขาคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัชชิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณดัสสนัง เดสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนะวิสุตังสุตังธัมมจักกัปปวัตตนัง ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิภกเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมนติสุนักตังสุมังคลังสุภาปตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวานรปันตาเตปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลงอปราชิตวัลลังเกสีเสพันธวิภกเลงอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมดติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินะกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรปันตาเท
Padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
เป็นอันเสร็จพิธีนะ ในการสมโภชนะ หรือว่าการฉลองมงคลอายุวัฒนะของพระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัฒโก สำนักสงฆ์ถ้ำแจ้งนะ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรายังมีงานคือวันพรุ่งนี้นะครับผม งานพรุ่งนี้เวลา 7 โมงครึ่งนะ พระสงฆ์จะได้บิณฑบาตในวัดของเรานะครับ ในวัดของเรา ในอาวาสของเรานี้ที่หอฉันนะครับ ขอให้หมู่คณะนำ เขาเรียกนำบาตรเนาะ นำบาตร เตรียมตั้งบาตรนะครับ ช่วงตี 5 นะครับ ตี 5 ตี 5 ไปเนี่ยเราก็จะตั้งบาตรกันแล้วนะครับ แล้วก็ประมาณ 7 โมงครึ่งนะครับ 7 โมงครึ่ง เราจะได้โปรดโยมนะครับ โดยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งไหม เขาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เวลาประมาณ 7 โมงครึ่ง หลังจากนั้นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็จะได้พิจารณาอาหารนะ พิจารณาอาหาร แล้วก็เมื่อฉันเสร็จแล้ว ทำภารกิจเสร็จแล้ว 10 โมงครึ่งนะ เราก็มาพร้อมกัน